สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับไอ้ตามอีกเช่นเคยนะครับ ว่าไปไอ้ตามบริการประธานห้างนะครับ ลืมลืมลืม วันนี้มีท่านประธานไปเที่ยวหนึ่งวันนะครับ พาครอบครัวไปเที่ยวนะครับ ซึ่งพาแม่ไปเที่ยวนะครับ ที่น้ำตกถ้ำถ้ำพระนะครับ อยู่ที่ บึงกาฬนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วครับ ขออนุญาตขับรถแป๊บหนึ่งครับ แล้วเราไปเจอกันที่น้ำตกถ้ำพระนะครับ เดี๋ยวถ่ายวิวสวยๆไปฟ้านะครับ ไปกันเลยครับ ไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปลองไปดูกันนะครับ ว่าแม่กำลังทำอะไรอยู่นะครับ ซื้อกับข้าวนะครับ ซื้ออะไรไปกินนะครับ
ตกลงมานะครับได้น้ำอยู่แล้วนะครับ หรือจะ เดี๋ยวจะดีที่สุดก็คือถุงเท้านะครับตามประสบการณ์ที่เคยอยู่ตรงนี้นะครับ ขอบคุณนะฮะสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่กำลังเดินทางกลับนะครับ ขอบคุณที่ท่านสละเวลาของท่านนะครับ มาเยี่ยมเยือนมาเที่ยวชมชุมชนของเรานะครับ พวกเราในนามชุมชนท่าพระนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ
ซื้อยังกิน
เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับโอกาสหน้านะครับ
ได้แหละ
เรียนเชิญใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ใส่ ยี่ใส่ปิ้งไก่ เนี่ยครับได้ปิ้ง โบโบยะได้ได้ปิ้งไก่ไปกินเนาะ ปิ้งไก่กันตำตำมะฮูตำเอง ตำมะฮูตำเอง แค่ยังกินนี่
ตำบักหุ่งจ้า
ตำมะฮูเนาะ คากแล้วครับ
อ่ะถ่าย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 
ถ่ายเนาะถ่ายเนาะ
ตำบักหุ่งเลย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
จักเลย
เอา
เจ้าอย่าเน้นหวานหลายเจ้าเพราะว่าโมโหเหลือง
นี่นะครับเราก็ ข้างอ่าโทษจะว่ายังไงวะ
อืมแม่น
แสดงว่าจะไปกินอยู่ที่น้ำตกนะครับ ไม่ได้ครับคนเยอะนะครับ เราก็จะกินอยู่ที่ให้มันเสร็จแล้วก็ค่อยไปเที่ยวน้ำตกนะครับ เดี๋ยวเอาบรรยากาศ
แกมาติ
ไปฝากนะครับ ตามเสียเลยจะใส่ลายเดิมอันนั้นนะ
ใส่เยอะๆจะได้นัวรสใส่หลายๆค่ะ
ผงสรุด ผงสรุด
จะได้นัว จะได้นัว ใส่หลายแซ่บหลาย
ครับดูแล safety นิดนึงนะครับ
ปลาร้าค่ะ
ผู้ถ่ายบรรยากาศบรรยากาศเรือ
บอกด้วยนะครับ
แล้วเจ้าก็ต้องเว้าแบบ
<laughs> นี่ครับเราก็จะนั่งเรือแบบนี้นะครับ ไปมานี่
ไปทำแม่ก็นำไปทำแม่ผู้กล้องก็ได้
นี่นะครับ เราก็จะนั่งเรือแบบนี้นะครับ เข้าไปนะครับนี่แบบนี้นะครับ นะครับ เรือที่เขากำลังมา บรรยากาศโคตรดีนะครับ บรรยากาศดี วันนี้แอบท่านประธานมาเที่ยวหนึ่งวันนะครับ ขออนุญาตแล้วนะครับ <laughs> ว่าไป วันนี้ไม่มีท่านประธานนะครับวันนี้แบบว่ามาแบบเดี่ยวๆเลยนะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศไปฝากข้างในครับขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปข้างในนะครับ มาถึงจุดขึ้นเรือนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับจุดขึ้นเรือนะครับ
ชุมชนของเรานะครับ อาบน้ำชุดเรียบร้อยนะครับไม่มีชุดก็มาเดิน เลือกชมเลือกซื้อได้นะครับที่ร้านขายผ้าของเรานะฮะ แล้วก็ใส่ชุดเรียบร้อยนะครับก็เรียนเชิญนะฮะ อากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวนะฮะอุ่นๆนะครับร้อนๆนะครับหากินดูนะฮะอร่อยนะครับ
ชัดปะ
นะฮะที่จะ
เอางี้
ของที่ของต่างๆนะครับ
ได้บอได้บอชัดปะ นี่นะครับจุดขึ้นเรือของเรานะครับที่เราจะเข้าไปด้านในนะครับน้ำตกถ้ำพระนะครับนี่ครับ จุดชมจุดขึ้นเรือนะครับ เดี๋ยวเรารอแม่แป๊บหนึ่งครับกำลังเตรียมเครื่องเตรียมของครับแบบว่า มากินข้าวนอกบ้านนะครับวันนี้นะครับ
ท่องเที่ยวที่กำลังเดินทาง
มาตำมะหูกินที่น้ำตกถ้ำพระนะครับแล้วเราไปเจอบรรยากาศข้างในนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับบรรยากาศข้างในไปครับ นะครับเราตอนนี้ก็ขึ้นเรือขึ้นมาแล้วนะครับ <laughs> ขึ้นเรือนะครับเตรียมพร้อมจะไปน้ำตกถ้ำพระแล้วนะครับ อีกสักพักนะครับรอโซเฟอร์อยู่นะครับรอคนเนาะรอคนเต็มเรือก่อนเนาะอีกสักพักนะครับ นี่ครับ บรรยากาศครับหลังฝนตก ดีนะครับครั้งแรกว่าจะไม่มา โอเคตัดก่อนนะครับ เรือก็ เรือก็ออกเดินทางแล้วนะครับ เราจะไปที่น้ำตกถ้ำพระกันนะครับ ยิ้มนะแม่ยิ้มใส่กล้องนะแม่เลยกันเลย <laughs> ครับ เราก็มาถึง ทางขึ้นไปน้ำตกถ้ำพระแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป ขึ้นไปเลยนะครับดูบันไดนะครับดู ไปท้ายเลยตอนนี้แหละ ป้าสั่นเหรอวะ <laughs> ไปนะครับ เพื่อใครอยากมาเที่ยวนะครับดูครับบันไดครับมีบันไดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อ เอฟ ซี อยากมาเที่ยวนะครับ นี่นะครับออกกำลังกาย ผมเดินเองยังเหนื่อยเองเลย โอ้ย รอบๆข้างก็เป็น ธรรมชาตินะครับใครอยากต้องการวิวธรรมชาติ เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะนะครับ
คุณปานไม่ใหญ่พูดหรอ เนาะ
เราบอกตัดก่อนตัดก่อนมันจะได้ไหลไปฮะอ่ะ แม่แม่ เอาเลย แม่บอ ครับนี่นะครับทางเข้าก็ถึงแล้วนะครับถึงทางเข้าแล้วครับไปครับระวังด้วยระวังด้วย
ไอ้นะ มาตากฝน ไม่ได้อยากมาเล่นน้ำนะไม่ได้ตากฝน มากับฝนเลย วิวมันพวนสองเถื่อสามเถื่อเลยวิว
ระวังลื่นนะครับระวังลื่นนะครับ โอ้โหโคตรสวยสวยจัดยิ่งใส่ปะยังไม่เห็นเนาะ ครับมาครับใกล้จะเห็นแล้วนะครับความสวยของน้ำตกถ้ำพระนะครับที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ
มามาถ่ายเอาแล้วแม่บนนี้
นี่ครับ หินนี้เกิด ขึ้นธรรมชาตินะครับธรรมชาติสร้างมานะครับดูนะครับหินนี้โคตรสวยเลยครับบรรยากาศ ย้อนแสงปะนะ ย้อนแสงปะ อ๋อได้ปะ
มันติดคนเด้
ไปอะไรเบิด บบย้อนแสงไหมวะโอเค ไปไปไปต่อ นี่นะครับ น้ำตกถ้ำพระนะครับนี่ครับถ่ายดูบรรยากาศ เดี๋ยว ใครสนใจนะครับจะมาเที่ยวนะติดตาม ทักมาเพจประเพจไอ้ตามบริการประธานห้างได้นะครับถามทางได้นะครับสอบถามได้นะครับถ่ายใกล้เลยมาเลยมาเลย นี่ ถ่ายบรรยากาศ รอบๆเลย
Hey, what happened?
แกนกล้องคนนะ ไปครับ แจ้งพี่ครับ ย้อนแสงว่านี่ ได้ปะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ อี พี นี้นะครับ อ่าก็เอาแค่นี้นะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไอ้ตามบริการประธานฮ่างด้วยนะครับแฟนเพจกับไอ้ตามบริการประธานฮ่าง YouTube TikTok คือกันครับซื้อกันฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขออนุญาตพาตัวอ่าขอ พาแม่ไปเที่ยวก่อนนะครับเดี๋ยวกล้องมันสิเปียกว่าไป